น้องหมา น้องแรมโบ้ใช่ไหม ไหน say hello หน่อยค่ะ say hello หน่อย เอ้ยหมาคนกับหมาก็เออนะ <laughs> หมาไม่ยอมนะ พยายามมากสองคนนี้ เออ มาถ่ายบรรยากาศให้ดู Say hello หน่อยสิทอมรอ อ้วกแตกน้ำเมื่อคืน เออเด็กฝรั่งน่ารักมากเลย มีแต่ฝรั่งฝรั่งคนไทยก็จะมี grey เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเป็น grey หมดเลยนะคะ grey เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออน่ากลัวมากเกาะนี้ <laughs> อ่ามาให้ดูทะเลสวยๆ น้ำสีฟ้าดูท้องฟ้าอากาศดีมากไม่รู้ว่ากรุงเทพฝนตกหรือเปล่า เย้ เดี๋ยวเราจะเล่นเรือนี้กัน เรือนี้เดี๋ยวพวกเรากำลังรอ คุณนายอยู่ คุณนายทรายยังไม่มา <laughs> เครเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะ